ฝนตกหนักกีฬาต้องหยุด การแข่งขันไทยลีกเกมราชบุรีเชียงรายถูกยกเลิกเนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมซึ่งส่งผลต่อความปลอดภัยของนักเตะและผู้ชมแต่ที่น่าสนใจคือทีมเชียงรายฮัดสันกำลังมีแผนอดเช็คฟอร์มของนักเตะทีมชาติในเกมครั้งนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าทึ่งทำให้ผู้ชมต้องพลาดโอกาสได้ติดตามการแสดงของนักเตะชั้นนำเหล่านี้ แต่ที่นี่คือจุดที่คนใหญ่ก็พลาดการยกเลิกเกมครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับการจัดการและการวางแผนที่ไม่เพียงพอของสโมสรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจและน่าจะมีการพูดคุยเพิ่มเติมในอนาคต ในทางการการแข่งขันไทยลีกเป็นการแข่งขันที่สำคัญและได้รับความสนใจจากผู้ชมมากมายโดยเฉพาะในเกมครั้งนี้ที่มีทีมเชียงรายฮัดสันที่กำลังมีแผนอดเช็คฟอร์มของนักเตะทีมชาติแต่การยกเลิกเกมครั้งนี้ทำให้ผู้ชมต้องพลาดโอกาสได้ติดตามการแสดงของนักเตะชั้นนำเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังและน่ากังวล แล้วคุณคิดยังไงการยกเลิกเกมครั้งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่หรือว่าสโมสรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีการจัดการและการวางแผนที่ดีขึ้นขอเชิญชวนให้ทุกคนมาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในส่วนของความคิดเห็น